One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีค่ะ ราศีสิงห์วันนี้จิ๊บนะจ๊ะจะดูดวงความรักให้กับราศีสิงห์ทั้งคนที่เป็นโสดและคนที่มีคู่แล้วนะคะ คลิปนี้คลิปเดียวจบเกี่ยวกับความรัก ประจำเดือนพฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ มาเดี๋ยวจะดูดวงให้กับราศีสิงห์ที่เป็นโสดก่อนเลยนะคะ สิงห์โสดแบบมีคนคุยค่ะ ความสัมพันธ์กับคนคุยเป็นอย่างไรบ้าง โสดแบบมีคนคุยนะ ความสัมพันธ์กับคนคุยอบอุ่นค่ะ เหมือนคนในครอบครัวเดียวกันเลย แต่ว่าคุยไปได้ไม่นานอาจจะต้องจบความสัมพันธ์นะ ก่อนจบความสัมพันธ์คุยกันเยอะคุยเหลือเกิน แต่ไปไปมามารู้สึกอกหักรู้สึกเสียใจ เพราะว่าอึดอัดเกี่ยวกับการคุยกันนั่นเองนะคะ ไม่รู้ว่าเกิดเกิดเรื่องอึดอัดจบเฉยเลย ทั้งๆที่รู้สึกว่าคุยกันมาดีๆ แล้วก็คุยเยอะด้วยนะคะ รู้สึกแย่อะแต่ว่าเดือนหน้าอาจจะขยับดีขึ้นก็ได้ มีเรื่องราวของการจบสำหรับเดือนนี้คนคุยนะ ราศีสิงห์ งั้นมาดูกันต่อค่ะว่าคนที่โสดสนิทสำหรับราศีสิงห์ที่ไม่มีคนคุยล่ะ ความรักเป็นอย่างไรบ้าง ไพ่บอกแบบนี้ค่ะ มีโอกาสที่จะเปิดโอกาสให้ใครสักคนพอคุยแล้วรู้สึกดีมีความสุขมาก คุยทางออนไลน์ก็เป็นไปได้นะ แชทกับกับใครสักคนหนึ่ง หรือรู้จักกันแล้วก็รู้จักกันอย่างกระทันหันก็เป็นไปได้ด้วยนะคะ ต่างฝ่ายต่างรู้หน้าที่ของตัวเองนะคะ แล้วก็รักกันดีมากด้วย อืม ต่างฝ่าย ต่างฝ่ายต่างรู้หน้าที่ของตัวเองนะคะ แต่ว่ายังไม่ขยับไปไหนเลยค่ะ ต่างฝ่ายต่างรักตัวเองมากกว่านะคะ เพราะฉะนั้นมีคนที่เหมือนกับจะเปิดโอกาสให้กันและกันนะคะ สำหรับคนโสดราศีสิงห์ค่ะ งั้นมาดูกันต่อนะคะว่าคนที่เข้ามาในช่วงเดือนพฤศจิกายนของราศีสิงห์เนี่ย เขาหรือเธอคนนั้นมีลักษณะเป็นอย่างไรบ้าง ไพ่บอกแบบนี้ เป็นคนที่หยุดพักก่อน เป็นคนที่ช่วงนี้เหนื่อยหน่ายพัก พักหรือป่วยหรือหยุดนิ่ง เป็นคนที่อาจจะคุยกับคนนู้นคนนี้เยอะหน่อย หรืออาจจะเป็นคนที่ได้เดินทางมาหากัน เดินทางไปหากัน หรือพบเจอกันด้วยการเดินทาง เป็นคนที่อาจจะปรับปรุงแก้ไขเรื่องความรักอยู่ เสียใจเรื่องความรักอยู่ เอาเป็นว่าเขากำลังมีปัญหาเรื่องความรักและนอนซมอยู่แล้วกัน อารมณ์ประมาณนี้นะคะ สำหรับราศีสิงห์คนที่เข้ามามีลักษณะประมาณนี้นะคะ งั้นมาดูกันต่อค่ะว่าไพ่จะแนะนำว่าความรักสำหรับราศีสิงห์ที่เป็นโสดเนี่ย ควรทำอย่างไรบ้างในเดือนพฤศจิกายนเท่านั้นนะ ควรทำอย่างไรบ้าง ไพ่บอกแบบนี้ค่ะว่า ราศีสิงห์คะ เอ่อคุณอาจจะได้คุยกับใครบางคนทางออนไลน์แล้วก็ อิสระต่อกันหรืออาจจะได้เจอกับใครบางคนที่กระทันหัน แล้วก็ยังไม่ได้เป็นเจ้าเข้าเจ้าของกันให้อิสระต่อกันอย่างเต็มที่แต่ก็มีอาการน้อยใจขึ้นมานะคะ เอ่อความรักอาจจะมีลักษณะของการจบ กันบ้างในเดือนนี้แต่ก็ยังผูกพันมั่นคงอยู่อารมณ์ประมาณนี้นะคะก็คือยังไม่ค่อยเข้าที่เท่าไหร่นะคะเกี่ยวกับความรักของราศีสิงห์คนโสดน่าจะได้รู้จักใครบางคนแต่คนคุยนี่สิมีเรื่องของการจบด้วยนะคะแต่อาจจะจบแล้วเริ่มใหม่ก็ได้ใครจะไปรู้นะคะ สวัสดีค่ะราศีสิงห์ที่มีคู่แล้วนะคะมาดูกันว่าในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยความรักของราศีสิงห์ที่มีคู่แล้วเป็นอย่างไรบ้างนะคะมาดูภาพรวมกันก่อนเลยค่ะความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคู่ของคุณในราศีสิงห์ในเดือนพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดถือว่าดีมากๆเลยค่ะต่างฝ่ายต่างเป็นสเปคของกันและกันซื่อสัตย์เอาอกเอาใจดูแล take care ทุกสิ่งอย่างเพราะไพ่ใบนี้อยู่ในตำแหน่งของความสัมพันธ์และเป็นความสัมพันธ์ที่ดี มากๆและแถมไพ่บทสรุปยังบอกว่าต่างฝ่ายต่างให้ความสำคัญซึ่งกันและกันคือดีมากเพียงแต่ว่าภายในใจอะค่ะอาจจะมีคนนึงที่รู้สึกเสียใจอาจจะมีคนนึงที่รู้สึกว่าไม่รู้จะเอายังไงดีแต่ทั้งคู่ยังคงต้องการความรักครั้งนี้อยู่เพราะฉะนั้นถือว่าดีมากนะเอาเป็นว่าดีมากเพียงแต่ว่ามันจะมีเรื่องบางเรื่องในใจแค่นั้นเองที่อาจจะรู้สึกไม่ดีเป็นบางครั้งแค่นั้นเองนะคะนอกนั้นถือว่าดีมากเลยค่ะสำหรับราศีสิงห์ที่มีคู่แล้วนะคะงั้นมาดูเจาะลึกกันต่อในส่วนของความรู้สึกค่ะ ความรู้สึกของคู่ของราศีสิงห์เนี่ยเขาคิดอย่างไรรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับความรักบ้างนะคะ อาจจะ พลังงานสลับกันนะกลายเป็นความรู้สึกของราศีสิงห์เองก็เป็นไปได้ด้วยนะคะไพ่บอกแบบนี้คู่ของราศีสิงห์ในเดือนนี้เขารู้สึกว่านี่คือความรักที่ดีที่สุดถึงแม้จะติดต่อกันไม่มากก็ตามบางครั้งทะเลาะกันก็มีทะเลาะกันรุนแรงพอสมควรเลยก็มีแต่เขาก็ยังอยากความอยากสานความสัมพันธ์ต่อไปเขาหรือเธอคนนั้นรู้สึกดีต้องการสานความสัมพันธ์ต่อรู้สึกว่าปรึกษาทุกสิ่งทุกอย่างได้เป็นอย่างดีเพราะฉะนั้นเนี่ย คู่ของราศีสิงห์รู้สึกว่าราศีสิงห์ดีมากๆเลยนะคะเพียงแต่ว่าที่ไม่ดีก็คือเรื่องของการทะเลาะกันเล็กๆน้อยๆหรือทะเลาะกันครั้งใหญ่แต่ไม่นานเท่านั้นเองนะในเดือนนี้นะงั้นมาดูกันต่อว่าแล้วราศีสิงห์เองล่ะคิดอย่างไรรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับความรักบ้างนะคะไพ่บอกแบบนี้ ราศีสิงห์เองรู้สึกอึดอัดค่ะสลับกันแล้วนะ <laughs> ความรู้สึกไม่เหมือนกันราศีสิงห์รู้สึกอึดอัดรู้สึกเหมือนถูกควบคุม แต่ว่าราศีสิงห์รู้สึกว่าคนรักเอาอกเอาใจดี take care ดีดูแลดีความสัมพันธ์เป็นไปอย่างมีเหตุมีผลสมควรแก่เหตุแก่ผลใช้เหตุผลเป็นผู้ใหญ่เพราะฉะนั้นราศีสิงห์จึงรอดูว่าอีกฝั่งหนึ่งอ่ะอีกฝ่ายหนึ่งอ่ะจะทำยังไงบ้างแต่ราศีสิงห์อาจจะรู้สึกแย่ๆในใจรู้สึกเหมือน มีความรู้สึกแย่ๆ เศร้าๆ อยู่ในใจโดยที่ตัวเองก็ไม่รู้สาเหตุเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ชาวส่องค่ะคู่ของราศีสิงห์ถ้ามาส่องแล้วอาจจะเข้าใจราศีสิงห์นิดนึงนะคะ คลุมไปด้วยชายชุดดำแปลว่าใจเขารู้สึกเศร้าโดยที่เขาไม่มีสาเหตุ อาการเหมือนคนเป็นโรคซึมเศร้าอะแต่ไม่มีสาเหตุนะ ทั้งๆที่เขาก็รู้สึกว่าคุณคือดีสำหรับเขานั่นเองนะคะ อาจจะเป็นดวงของเขาก็ได้นะคะ ว่าช่วงนี้เขารู้สึกแบบนี้นะคะ งั้นมาดูกันต่อค่ะว่าแล้วราศีสิงห์ที่มีคู่แล้วควรทำอย่างไรบ้างเกี่ยวกับความรักในเดือนพฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะ ไพ่บอกแบบนี้ ความรักของคุณดีมากเลย มันคือความคิดถึงกันตลอดเวลา มันคือคนที่ใช่ที่สุด ซื่อสัตย์ต่อการดูแลการเทคแคร์กัน สองใบนี้ก็กินขาดแล้วว่ามันคือความรักที่ดีมาก ตัวคุณเองนะราศีสิงห์อาจจะต้องแสดงออกให้ชัดเจนว่าคุณยังต้องการความรักครั้งนี้อยู่ และคุณก็ชอบเรื่องบนเตียงด้วยนะราศีสิงห์ แต่ที่สำคัญค่ะ สิ่งที่มันจะทำให้ทะเลาะกันหรือเป็นปัญหา คือคำพูด ถ้าคุณเก็บคำพูดทุกอย่างรอบตัวคุณที่เป็นคำพูดดูถูกเหยียดหยามหรือคำพูดไม่ดีเอามาคิด มันจะส่งผลเสีย หรือตัวคุณเองถ้าใช้คำพูดไม่ดี มันก็จะส่งผลเสียกับความรักเช่นกัน เพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่ไพ่บอกนะ แปลว่าอย่างอื่นดีหมดเลยค่ะ ยกเว้นคุณอาจจะมีความทุกข์บ้างเรื่องคำพูด หรือตัวคุณเองก็อาจจะสร้างความทุกข์ให้คนรักเรื่องคำพูดเช่นเดียวกันนะคะ ก็ขอบคุณมากๆที่อดใจรอนะ จิ๊บทำคลิปช้า ขอบคุณมากๆสำหรับการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ขอบคุณมากๆค่ะ